โอ้โหพี่น้องพี่ จมน้ำอยู่รถ พี่เห็นมั้ย โอ้ อุ้ย โอ้ยได้แล้วพี่น้อง เมา ครั้งหนึ่งนะพี่น้อง เอฟ ซี พี่วันเคยเว้าไว้ว่า หนู คนกวนมันบนคู่ไหล มันสิลอยน้ำลงมาหาเหยียบกินปือ หากินหอย ที่น้ำต้นปือที่อยู่เหนือน้ำนะครับ นี่ อาจสิเป็นจริงก็ได้นะครับ โดยสมมติฐานที่เราเว้ามากะความเป็นไปได้สูงมากเลยนะครับตะกี้สร้างหน่อยก็บ่อยากเชื่อปานใด อ่า มาพักหลังพี่น้อง บ่ครับ ร่องรอยทั้งนั้นเลย ซึ่งคันนี้นี่อยู่ในน้ำนะครับ มา ตัวนี้เป็นร่องเหมือง <laughs> มีน้ำกันอยู่ เขามาหากินคันนี้พี่น้อง นั่นหมายความว่า พี่พันธ์อาจจะถือครับ เอา มันมีทางลงทางห้างเดียวพี่น้องนี่ มันลงมานี่ มันลงมานี่มานี่มานี่มาแล้วมันก็สิวิ่งเข้าสู่ สองทางนี่เอ้าพี่น้องลัดเลยสัน <laughs> ลองเบิ่งครับเฮาสิดักกันใน ขั้นที่มีน้ำนี่ลองเบิ่งครับพี่น้อง สิเป็นจังไดนี่ว่าสิกวาดใส่นี่แหละพี่น้อง นี่พี่น้องหลักฐานชัดขนาดตัวนี้บัดที่นี่ นะ นะนั่งกัดที่นี่หุ่นเบิ่งขี่หักเคิงไงนี่ นะ ก่อนนี่ ขั้นนี้พี่น้อง <laughs> ขั้นอยู่ในน้ำครับ โดยมีน้ำกั้นกลาง ฝั่งนี้ก็อยู่นี่ เออเขาลงมาหากินจังซี่เนาะ เอา น่าสิลงมากินหอยคือพี่วันว่าล่ะครับ มันสามารถลอยลอยน้ำได้เนาะ เออเฟียน้ำเหอะน้ำหยาได้ เอา จัดไปให้มันพี่น้องสันเฮาสิดักขั้นนี้แหละครับ ผสมประสานกันไประหว่างขี้ไต้กับ ข้าวเปลือกพี่น้อง นี่ละในน้ำมันบ่เดี๋ยวเล่นกันในน้ำนี่ละพี่น้อง <laughs> เอาไปเบิ้ง ไปทะลุใส่นอนนี่เนาะ โอ้ย โอ้ย สิไปทะลุใส่นอนพี่น้องไง โอ้ยคือยาวไก่เนาะ <laughs> สิบ่ได้ถอนกำลังซะบ่พี่น้องเอ้ย โอ้สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผม โอ้ยหกพี่น้องเอ้ย บ่ไหวเมื่อย บ่ต้องเข้าไปดีกว่า ดักขามันอยู่รอบนอกดีกว่าสักหน่อยวะ ไม่ต้องเข้าไปหรอก เดี๋ยวมันก็เลียนมาเฮาหรือตี้ เดี๋ยวมันได้กินขี้ไตหอมๆพี่น้องเดี๋ยวมันก็เลียนออกมาของมันเองแหละเฮ้ยหม่นเข้าไปแล้วพี่น้อง จนใจผู้สิว่างจักสิว่างมองได้หกให้ ไป พี่น้องไปเบิ่งไม้อื่นกันครับ ไม้ไม้นี่ว่างไว้รอบนอกแล้วครับ ไม้อื่นไม้นี่ได้สักสามสี่หลังเนี่ย โอเคพี่น้องไง ครับผม มาแล้วพี่น้อง <laughs> คือบ่บุนี่ค่ำคืนนี่ กินข้าวอิ่มเรียบร้อยพี่น้อง อืม น้ำลดลงหลายเด้ครับนี่ เดี๋ยวหนูมันสิเลียนตามขั้นน่ะแล้วพี่น้องเลย ไปเบิ่งอาวุธเท่าดีกว่าพี่น้องไง เบิ่งหลังแรกกัน สิคือบ่ค่ำคืนนี่ โอ้ยไฟก็ได้ มั่วพี่น้องเดี๋ยว มา หึ ข้อมูลนี่เลยอาวุธเฮีย ฮะ ฮะ โอ้ยเกือบเหยียบพี่น้อง อื้อ ให้เนียมหาตั้งโดนอุ้ย เฮ็ดอูดลูดอยู่นี่ <laughs> อืม แก้วแก้วครับ <laughs> พี่วันสั่นตอกแล้วสั่นตอกอีกก็บ่พอจักเถียได้บ่มาเถียนี่พี่น้อง <laughs> แหะสี่แง่แก่ด้วยอาวุธสร้างหน่อยบ่งานนี่ <laughs> เนี่ยพี่น้องต่อมาเลย สั่งหน่อยดักลัดทางเลยเด้ นี่ละพี่น้องขั้นที่สั่งหน่อยรีวิวนี่ ที่ว่าน้ำลงท่านในแห่งคักนะครับ ยังนี่สั่งหน่อยลัดทางมาเลยเฮ้ย พี่น้องเข่าแตกๆ เข่าแตกๆเอ้ยอาวุธเฮีย เฮ้ย หายไปเสียแล้วพี่น้อง เอ้ย เอา มันคนรักติ วิพี่น้องเห็นเสือกอยู่ นี่นี่เสือกเสือก ไปใส่ละนี่ ฮะ อุ้ยมันน้ำดิพี่น้อง คือบ่เห็น เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเสียวๆ <laughs> ระวังเนี่ยเด้อพี่น้องเลย ที่มั่นใจก่อนครับ มันอยู่ในน้ำนะพี่น้อง โอ้ยพุ่นพี่น้องเห็นแล้ว เห็นหางขั้นกับดักแล้ว นี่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  แต่หนูล่ะ โอ้โหพี่น้องพี่ จมน้ำอยู่รถ พี่เห็นมั้ย โอ้ โอ้โห ว่าจังไหนล่ะคุณเด้อ สิมุดหางมหอยบ่ ก็ไปอยู่จักสั้นเลยนะเบิ่งเอาพี่น้องพุ่นโอ้จมอยู่ใต้น้ำพุ่นนะ พุ่นนะ เดี๋ยวนะสักหน่อยเขามาขึ้นมาเบิ่งกันนะ พี่น้องผม เปียกหมดยอด โอ้บักใหญ่เด้พี่น้องเอ้ย หนูหำอีกต่างหากพุ่นนะ โอ้บักหำโป่งบักหำโป่งพี่น้อง อี ส่วนน้ำหนาเพื่อนเนี่ย พี่วันมาสั่นตอกเพื่อย่อมออกซะแล้ว จังไหนเสร็จอาวุธสร้างหน่อยเบิด หลังต้นไม้ยังอยู่ดีพี่น้องขี้ไต เอาพี่น้องเอ้ยเหลืออีกหลังหนึง สงสัย เพิ่นจะติดหลังปากทางหรือมึงส่งก่อนพี่น้องเลย ทางเพิ่นลงมาเพราะว่ามันเป็น อันนั้นเชื่อมต่อเด้ มันเป็นใน ทางให้ยางลงมานะครับ สงสัยเพิ่นสีขามนั่นแหละใส่เป็นสะพานข้าม ขึ้นลงขึ้นลงจุดนี้นี่ <laughs> เจอทางขึ้นทางลงซะ หมายนี่พี่น้องมาที่นี่ จังไหน ว้าย มิดอยู่พี่น้อง บ่มีหนูบ่วะ ห้อยกัดก็ว่ามีไม้อยู่นะพี่น้อง เอ้า เฮ้ยอาวุธหาย โอ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ย โอ้ บักใหญ่ โอ้ย โอ้ย ตายตายตายพี่น้อง <laughs> ไว้เก็บกลับแล้วคือหลังนี่ <laughs> ไม่ไหวดอกแบบนี้ สิได้หนูครับ <laughs> โอ้ย หมายสุดท้ายพี่น้องบัดที่นี่ ประมาณสักสี่หลังห้าหลังนี่แหละ ใส่สเปะสปะเนี่ยนะครับ โอ้ยสัตว์บักคำของให้เลยพี่น้องพุ่น โอ้ยพุ่นจุงจุงอยู่พุ่น เดี๋ยวสร้างหน่อยขอเอานี่เลยพี่น้อง เฮ้ยมาจากไหนของมันวะ โอ้ยมีจีรีพี่น้องเลย คือบ่น้อน้อเนาะ ว้ายสิได้หนูนกขาวตัวเดียวเลยพี่น้องไอ้ไม้นี่ เอาพี่น้อง <laughs> ได้สองได้สอง บ่ได้หนึ่งบ่ได้หนึ่ง โอ้ย ขาวเข็ดแหลนงามเถอะวะ บักใหญ่เลยพี่น้องเลย โอ้ยโถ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 พี่น้องเอ้ย โอ้บ่แม่นใหญ่แต่ปลาหญ้าขนเด้อพี่น้องเด้อ ปลาหญ้าอิหยังวะนี่ ไม่ใช่ลาบยักษ์บ่ ใหญ่คือกันพูดนะบ่แพ้กันเด้ พี่น้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือมียึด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  อิหยังอันนี้ เฮ้ยติดหนูติดหนูพี่น้อง อุ้ยได้แล้วได้แล้ว อืมหางดื้อติดขาน้องเอ้ยเนี่ย น้อยเดียว โอ้ยตกใจเบิดเมื่อกี้ว่ามันเอียงหยุดหยุด <laughs> จักหน่อยจึงเมื่อกี้ตั้งโดนพี่น้องเอ้ย ย่านให้กันนี่พี่น้องเอ้ย อุ้ย อ๋อเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวสั่งหน่อยเอากันเด้อเดี๋ยวสิออกมาให้เบิ่งครับ บ่อยากให้เห็นปานใดพี่น้อง อืม สวยงามพี่น้องเลยตัวใหญ่อยู่ดิ โอ้ย เกือบหลุดพี่น้องติดขาหลัง น้อยเดียว <laughs> โอ้ยสุดยอด นะพี่น้องเลย เฮ้ยว่าบ่ได้ก็ได้สามหางเลยดิพี่น้องเลย ว่าหลังหลังนี้ว่าหลังสุดท้ายสั่งหน่อยไว้ใส่วะ อืม นี่เฮ็ดหมายไว้อยู่ดิพี่น้อง ว้าย ใส่วะ นี่หรือเปล่า หึ โอ้ยคนใส่ก็งงพอกัน <laughs> พี่น้องเอ้ย โอ้ยจะไปอยู่ใส่ไว้หือ โอ้ย โอ้ยห้าขวดดากเอ้ยตกใจเบิด พี่น้องบ่ทันได้ตายพูนะ คุณลูกคุณลูกติดใส่วะ ติดคอติดคอพี่น้องโอเคอยู่โอเคอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวสร้างหน่อยเขาเอาเด้อครับ โอ้ยตกใจเบิดหาเอ้ยก็ว่าอยู่ห้อยดักนี่นี่ไหม ก็มีมุงนี่มุงเดียว สวยงามพี่น้องเลย มีแต่ห้อยเก่าๆซ้ำนะพี่น้องไม้นี่ สร้างหน่อยว่าสิบ่ดักเลยได้ตอนแรก <laughs> หากบ่จักสิไปดักไสเว้ยเนาะ ห้อยก็ยองลงตัว <laughs> โอ้ได้เสือยพี่น้องไม้นี่สองตัวดินี่บัก เออบักดำคือลือนี่โอ้โห แจ๋วๆพี่น้องเลย ครับพี่น้องผม <laughs> ค่ำคืนนี้กับ โอ้ยได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเลย <laughs> ได้กำหางน้ำเขาอยู่ได้กำหางน้ำเขาอยู่สี่หาง <laughs> สี่หางใหญ่ๆอยู่ ดำคือลือ เฮ้ยแต่นี่ตีดิพี่น้องเลย <laughs> มาจังไดบุรีเป็นกองพันเลย <laughs> ทางหน่อยไทยเบิ่ง <laughs> บ่ได้ไทยเด้อพี่น้องเลย อืม เอ้า นี่แหละพี่น้องครับ ซ้ำนี่แหละค่ำคืนนี้ก็ได้ โอ้ย มื้อเช้าจังว่ากันไหมพี่น้อง <laughs> สิได้จักโตบ่บุนี่ <laughs> ย่านบ่คืออยู่สร้างหน่อยวะ <laughs> โอ้ยสองตัวนี่นะพี่น้องเงิดไหลหมายเก่าๆนะทางเก่าๆสร้างหน่อยมาเอาซุ่นนั่นสร้างหน่อยเอาไปสามโตนะครับว่ามันเบิดโตแล้ว <laughs> ยังมีเสย อ่ะครับผมค่ำคืนนี้ก็ได้ทำนี่ละสักหน่อยหารับหานอนกับบาทที่นี่ <laughs> โอ้ยเมื่อยแหลเลยพี่น้องเลยครับผม มื้อเช้าเจอกันไหมครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ ครับผมก็รุ่นสวัสดีช่วงเช้าๆนะพี่น้อง มาเบิ่งกันพี่น้องมื้อนี้สิคือบ่ <laughs> กี้ก็ยามมาหลังสองหลังแล้วครับมิดอิ่มติ่มพี่น้องเอ้ยเบิดโตแล้วบ่วะ <laughs> ว้าสั่งหน่อยบ่ได้เอาเกี้ยงปานนั้นนะแต่เก่า เอามาเบิ่งหลังนี่พี่น้อง ให้ไหลเฮาสามหลังที่อยู่บนขั้นคู่ในน้ำที่เมื่อคืนก็ซัดไปได้ตัวนึง เอ้าพี่น้อง มัวแต่ฝอยอยู่ <laughs> โอ้ บักใหญ่พี่น้องเอ้ย ปาดหนูลงขาวยังมันตัวใหญ่เถอะบัดนี้ โอ้ สุดยอดพี่น้องเลย <laughs> โอ้ เมื่อคืนนี้แหละครับ <laughs> เพิ่นไปจมอยู่ใต้น้ำพุ่น <laughs> บักใหญ่เลย อันนั้นอันนั้นบักขำโป่งครับ อันนี้บักขำตรง โอ้ยเอาใหญ่คือกัน นับแต้มนับแต้มพี่น้อง <laughs> ถือแล้วก็เอาตัว ไป สุดยอดอยู่ นี่มึงดูพี่น้องเลย โอ้ยมิดหลังนี่ อืม เบิดโตบ่ฮะ คือบ่เนาะพี่น้องผมเอ้ย <laughs> เศร้ามา สิได้กำหางบ่บ่นี่ เอ้ย สิบ่ได้กำแหวบ่เนาะ บุญมิดซีรี แล้วหลัง ว้ายห้อยกัดคือสะอยู่นะ <laughs> มิดคักนี่มิดแน่พี่น้องเอ้ย ครับพี่น้องผมดงสุดท้ายบัดที่นี่ เฮ้ย ดงนี่สุดยอดพี่น้องเอ้ย โอ้ ยุงครับพี่น้อง ยุงร้ายกว่าเสือ โอ้ยมาดักนี่บ่ต้องห่วงพี่น้องเอ้ย ว่ามันเพิ่งบินออกจากบินออกจากห้าง พึดๆอยู่ อยู่กับทีบ่ได้ครับใส่มือว่านกับใส่บ่แล้วเว้ยมือว่านเนี่ยโอ้พี่น้องอุ้ย โอ้ยได้แล้วพี่น้อง เอาได้กำหางแล้วเศร้านี่ อื้อหือ แก้ว โอ้ยเฮ็ดอุปุกอยู่น้องเอ้ย โอ้ ปาดโถพี่น้องพูดอ่ะ โอ้โห แก้วแก้ว โอ้ยว่ามันสิบ่ได้กำหางดำๆแล้วพี่น้องว่าสิบ่ได้ อืมกำหางบักดิโปมือแล้วนี่โอ้ยพูดนะ สุดยอดครับ โอ้ยยุ่งมันเป็นธรรมดาดีเด้อพี่น้องเอ้ย ว่ามันเพิ่งบินแตกออกจากข้างเอ้ย โอ้ย เอาเฝ้าเก็บพี่น้องเอ้ยในบ่ได้ก็ได้ บ่ไหวแล้วอู้ย โอ้ยไปพี่น้องเฝ้าหาทางออกก่อนโอ้โหมันขืนอยู่นี่มันตายครับ ทางออกทางไหนเนาะบัดเนาะ หลงไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย คักเนี่ยเนาะเอาหมุนไปนี่ละ ครับพี่น้องผมเศร้านี่ก็ได้พอได้ถือหางอยู่พี่น้องพอได้ถือหางอยู่ เฮ้ย ว่ามันสิบ่ได้ถือหางเว้ยตอนแรกอะ <laughs> โอ้ยหางบักใหญ่สับพี่น้องเอ้ย คักเงือบักตัวนี้ พูดอะ โอ้ยสวดจัดประหลัดบอก <laughs> พี่น้องเอ้ย โอ้ แก้วๆครับหนูหำมีต่างหาก โอ้ยสวัดตะบักหำเลยมื้อนี้ เอ้าพี่น้องมื้อนี้ก็สิได้ซ้ำนี่แหล้วครับเศร้ามากก็ได้ <laughs> คือเห็นล่ะชุดเมื่อคืนสร้างหน่อยเฮ็ดไปแล้วนะครับเรียบร้อยเบิดแล้ว อืมเฮ็ดเมื่อคืนกะอดสากันใจเฮ็ดพี่น้องเลย <laughs> เสร็จตีสองพอดี <laughs> ตีสองครึ่งจึงได้นอนเมื่อคืนนี่เฮ้ยตื่นตีห้าพี่น้องเลย เอ้า คลิปนี้ก็สิได้ไว้ไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องคลิปหน้าจังว่ากันใหม่เนาะ <laughs> ไปทางใดก็ได้ <laughs> พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยบ่วือวาดอกมันหายากครับช่วงนี้มัน อ่าน้ำท่วมท่านได้ลดอยู่ครับ อ่ะออมๆแอมแอมแถวกินน้ำปลาน้ำดอนนี่แหละไปซะก่อนพี่น้องเอ้ยครับผมคลิปหน้าว่ากันไหมครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ